สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Evanmiedi Tv Ch นะครับวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือ ทั้งหมดสองเล่มนะครับเราจะรีวิวหนังสือแรกกันก็คือ Pixar Mania ครับ เป็นหนังสือที่คุ้ม เป็นเรื่องราวของการ์ตูนดิสนีย์ เกือบทุกเรื่องของพิกซ่า นะครับหน้าตาของหน้ามันจะเป็นแบบนี้ หน้าตาของหนังสือครับ เย่หน้าตาหนังสือนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือหลังหน้าปกครับนี่ก็จะมีทุกมี Lightning McQueen Toy Story หรือ Good Dinosaur Inside Out อะไรอย่างนี้นะครับ ราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทก็สามารถซื้อในร้านหนังสือทั่วไป นะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นหนังสือ ซีบิง พี่แป้ง ซีบิง ซี ดอท นะครับ เป็นหนังสือของนักแคสเกมนะครับหน้าตาของหนังสือจะเป็นอย่างนี้ครับ อะไรอย่างนี้ อ่า หน้าตาของหนังสืออาจจะเป็นแบบนี้ หน้าตานะครับจะเป็นแบบนี้ ก็หน้าปกจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่หน้าหลัง ก็ซื้อเออไม่ใช่อยากจะบอกว่าของ โอ เอส Caster นะครับก็คือ Online Station นั่นเอง ก็เนี่ยฮะ ก็เล่มนี้ก็อยู่ในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปเช่นเดียวกันอันนี้ แป้งซีบิงซีนี่นะ หนึ่งล้าน subscribe นะครับ แม่หนึ่งล้าน subscribe โอเควันนี้เราก็รีวิวทั้งสองหนังสือเสร็จแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันเยอะๆนะครับ ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Evanmiedi Tv Ch Instagram Evanmiedi Tv Ch นะครับผมวันนี้เราขอเราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย